ได้นะ โอเคนะนี่ก็วันนี้ อาตมาบวชได้เป็น ระยะเวลา1 เดือนกับอีก6 วันนะก็เริ่มมุงกระเบื้องหลังคาแล้วทีมมุงหลังคามาแล้วนะ ก็เอารถเคนก็ขอบคุณแล้วกันนะโยมเบิร์ตนะน่าจะโยมเบิร์ตแหละ โยมเบิร์ตโยมบอยที่อยู่เกาหลี นะที่ร่วมบุญเอารถเคนมานะ เฉพาะ ค่ามุงกระเบื้องแล้วค่ากระเบื้องก็ร่วม 300,000 บาทนะอันนี้ดูแล้วกัน นะดู รถเคน นะช่วยกันยกกระเบื้องนะเพื่อขึ้นไปมุง ทุกอย่างวันนี้ก็มีแผนกซ่อมก็จะเป็นโยมเหินนะญาติโยมมาดูกี่วิวแล้ววันนี้
95
95นะก็ พระใหม่นะที่กำลังเอาหินเอาดินเอาทรายต่างๆเนี่ยเพื่อจะไปนะปั้นพระ มาทาสีพระวันนี้ก็คงจะทาสีโป๊แล้วก็รองพื้นต่างๆเกี่ยวกับพระนะเดี๋ยวดูนะนี่การยกกระเบื้องนะชัดอยู่ไหมกระเบื้องใช่กระเบื้องหลังคา ขึ้นแล้วไม่ได้ชีตนะ แต่ในการทำงานเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงเพราะสูง ต้องใช้รถเครนยกนะ ตรงนั้นคือเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟวันนี้ก็จ้างมา 4,000 บาทวันละ 4,000 นะ เครื่องปั่นไฟวันละ 4,000 คาดว่ามุงหลังคาน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสัก 2-3 วัน เฉพาะค่าไฟนะเครื่องปั่นไฟก็อยู่ราว4 3 12ประมาณ 12,000 ได้นะเครื่องปั่นไฟสำหรับญาติโยมที่จะร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญเข้ามาได้นะเพราะมัน ต้องใช้งบประมาณอีกเยอะแยะมากมายเสาไฟวันนี้คงน่าจะได้ตั้งแล้วน่าจะได้เริ่มตั้งแล้วยังไม่ดูยังไม่เห็นการไฟฟ้าเลยว่าเข้ามาหรือเปล่า แต่ว่ารับปากน่าจะไวที่สุดคงจะอาทิตย์นี้นะเสาไฟฟ้าแล้วก็ไฟฟ้าน่าจะเริ่มนะเริ่มตั้งแล้วนะดูนะดูการมุงหลังคาก็ ทีมงานของการมุงเขานะ อันนี้ แผนกก่อก็ก่อไปนะเราไปดูข้างในดีกว่านะเข้าข้างในดีกว่าไปเรา ดู เนี่ยมุงหลังคา นะประคองแล้วเขาลำบากนิดนึงนะดูแผนก ต่างๆเขาเรียกมีแผนกหมดงานเรามาดูที่มือพระใหม่ดีกว่านะ มือพระใหม่ที่ กำลังจะปั้นอันนี้ผู้ที่จะปั้นท้าวเวสสุวรรณโนนะพระใหม่ นะเดี๋ยวซื้ออุปกรณ์และ นิ้วถ้าเกิดใครได้ดูในไลฟ์เนี่ยหัก นี้เราก็เติม แต่งนิ้วนะให้ มีครบอาการ32นะเพราะพระ หลวงพ่อทันใจนะถูกตากแดดมา10 กว่าปีตั้งแต่ปี53นะอันนี้นะ ดูรอยร้าวต่างๆเนี่ยเดี๋ยวโป๊หมดแหละนะไม่ต้องกลัวนะเก็บงานหมดนะ ดูด้านบนแผนกมุงก็มุงไปเห็นไหม ก็มุงก็มุงไป เราทำงานทุกวันเราไม่มีวันหยุดเลยนะอาตมาตั้งแต่บวชมาจนวันนี้1 เดือนกับอีก6 วันแล้วไม่มีวันไหนที่จะหยุดพักเลยตอนเช้ากิจของสงฆ์คือบิณฑบาตอาตมาไม่เคยขาดนะ ตอนช่วงเย็นไม่ใช่ช่วงเย็นช่วงตอนที่ว่าหลังจากฉันเสร็จแล้วก็มาทำงานกัน ลูกศิษย์ลูกหาที่มาปฏิบัติธรรมก็มาร่วมกันเห็นไหมโยมเหินก็จะเริ่มขัดแล้วนะขัดก็ขอพรไปแล้วกันนะโยมเหินนะอยากได้เงินขอให้ได้เงินอยากได้เมียขอให้ได้เมียนะ ขอแต่เงินก็พออ่ะมาดูด้านหลังนี่คือแผนกทีมงานก่อช่างพง อันนี้ช่างพง นะ ทีมงานก่อใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้ววัน พฤหัสฉาบละ
พฤหัสฉาบแล้วช่างพงบอกวันนี้วัน อังคารพุธพฤหัสได้ฉาบ ก่อถึงแค่ตรงนั้นพอใช่ไหมช่างพง
พอครับผม
ตรงนั้นเห็นไหมจุดนั้นคือจุดสูงสุดเดี๋ยวจะฉาบเสร็จปั๊บใครจะมาวาดรูปอะไรด้านหลังเชิญ
เดี๋ยวฉาบอันนี้ก่อน
นะ ฉาบอันนี้ก่อนฉาบเสร็จแล้วก็ทำเป็น กันลมอะเนาะ
ครับผม
ช่องลมให้ลมเข้านะจะได้แบบยืดหยุ่นได้นะรับรองแน่นปึกแล้วก็ใช้เหล็กเนี่ยในการที่อะไรนะวางไอ้ที่อีกทีรัดอีกทีนึงให้แบบกันลมกันพายุให้ได้แบบ 100% รับรอง 100% แน่นอนแน่นตึบนะแน่นตึบช่างพงบอก ตึบไม่ต้องกลัว นะทีมงานคุณภาพ ดูนะการทำงานเป็นทีมหรือการร่วมแรงร่วมใจนะในลูกศิษย์ของอาตมาเองนะที่ตามมาจากตอนเป็นฆราวาสแล้วก็มาร่วมบุญร่วมแรงร่วมใจกันอีกนะญาติโยมที่ร่วมบุญกันมาไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเงินเหลือกูอาตมาจะไปใช้อะไรอาตมามาใช้ในการสร้างพญายมราชนะ เดี๋ยวการหล่อพญายมในวันที่9และ10ธันวาคมนี้ได้เห็นแน่นอนว่างานขนาดไหนนะเผื่อมีก็อาจจะไปดูเสาศาลาปฏิบัติธรรมได้ด้วยเพราะตอนนี้ต้องการเสาศาลาปฏิบัติธรรมมากเลยนะขาดนะถ้าเกิดสมมตินะถ้า มีพอแรงต่ายก็อาจจะไปดูเสาศาลาปฏิบัติธรรมอีกนะคือเงินทุกอย่างคุ้ม ทุกอย่างที่สร้างมามันคือที่สาธารณะหมดนะเป็นสิ่งสาธารณะไม่ใช่ส่วนตัวหรือส่วนตนเลยนะทุกคนสามารถเอามาใช้ประโยชน์และใช้งานได้นะมันคือบุญอย่างหนึ่งนะให้ดูนะช่วยกันนะเรามาดูหลังคาดีกว่าหลังคาตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะกี่วิวแล้วญาติโยม800กว่านะน่าจะร่วมบุญกันได้อยู่นะ อันนี้โยมช้างก็วันนี้เครื่องออกโอเคนะโยมช้าง ไฟดี วันนี้ไฟดีก็ออกได้หลายตัวหน่อยเขาเปิดกี่วันนี้เขาเปิดกี่สายแล้ว ไฟ 3-4 นะอันนี้นะดู ด้านบน ดูการมุงของเขาก่อน ไม่ใช่มุงอ๋อเขามุงแนวไหนแนวตรงอย่างเงี้ยเหรอ นี่เขามุงกันแล้วก็ยิงกัน ขนาดมุงยังยากเลยที่บอกนะในการทำทุกอย่างอะ ดูข้างบนนะ ดึงกัน กี่วันเสร็จประมาณกี่วันเสร็จ3 วันเสร็จค่าไฟก็4 32 12,000นะใครจะร่วมบุญค่าไฟมาก็ได้ค่าไฟ 12,000 บาทนะ นะค่าไฟที่ใช้จ่ายนะไฟที่ใช้ใน การมุงเนี่ยนะ 12,000 แล้วนะก็ใครจะ ร่วมบุญก็ร่วมบุญได้นะ ดูอันนี้ ดูคนนะดู นะก็ ที่ดูกี่วิวนะญาติโยม820 กว่าวิวนะก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านเลยแล้วกันวันนี้นะแต่มาให้ดูก่อนนะว่าช่วงเช้าเนี่ยงานมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวช่วงเย็นอาจจะมาจะไลฟ์ในความคืบหน้าว่าหลังคาเนี่ยวันนี้มุงได้ไปถึงไหนแล้วกันนะขอให้ร่ำรวยเงินทองกันทุกผู้ทุกนามนะขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งสุขภาพร่างกายนะขอให้มันดีแข็งแรงนะ อายุมั่นขวัญยืนตลอดไปนะเจริญพรโยม